ฮะ ฝนตกครับฝนตก สวัสดีครับเพื่อนๆอู๊ดดี้ลัวร์ โอ้โห ไม่คิดว่าจะเจอฝน ตอนมานะแดดเต็มเลย พอลงหนองครับ <laughs> รู้สึก ครึ้มเหมือนกันครับนู่นนะครับเมฆเต็มเลยดำปืด เอ้ย พี่เข้าไปในนี้นะ คงต้องหลบฝนก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> อยู่ตรงที่โล่งตรงฝั่งนู้นก็อันตรายครับ ผมก็จะเข้ามาหลบใน ป่าผักตบ ก็คือพยายามไม่อยู่ในที่โล่งครับอันตรายครับ ต่อ มา ต่อ
ตีตีตี เปียง
โอ้โหเหยื่อกระเด็น เสร็จไอ้ต่อละ มีเหยื่อกระเด็นเมื่อกี้ ทิปตี้ วัดโอเฮดนะครับ
ครับ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดน
โอ้ย เรือเดินตามเลยครับ
แล้วเรือไปแล้ว
โอ้ย ฮะ ฮะ โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน เทคนิคฝูงนี้นะครับผมกับต้อตีลุมฝูงก็คือต้อจะใช้เป็นแฟตบอย ผมใช้ สวัสดออนิว ตีย้ำครับแล้วก็เป็นตัวครับ สเต็ปไม่ต้องลากเร็วนะครับอยู่ป่าสาหร่ายลากช้าๆมาเรื่อยๆ ขอบคุณครับ